สวัสดีครับ อีกรอบครับพี่น้อง เปิดมาวันนี้ เวทีไอ้ลำโพงแล้วๆครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเด้อครับลำโพงขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง ก็ ติดตามอีก เดี๋ยวก็อีหลาคงสิมามั้ง จากอีหลามายังหูบ่มั่นใจ เดี๋ยวผมต้อง ย่างหาหมู่กันครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งสถานการณ์รอบๆครับพี่น้อง อยู่ใส่น้อหมู่ อีหลามาแล้วบ่ผมว่า อีหลาอุ๋งอิ๋งมาแล้วแท้เลยมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าจักมาบ่ผมบ่ได้ไลฟ์สดผมบ่ได้ฮู้เลย คนข้างนอกก็เลยสิฮู้ หมู่อยู่ไสน้อมื้อนี้ หมู่ไปไล่อยู่ไสหายเลย เพื่อนหายอ่ะ ไปไล่อยู่ข้างหน้าบ้างครับพี่น้อง หมู่ไปไล่อยู่ข้างหน้าบ้างบ่เห็น ไปย่างตลาดกันครับพี่น้อง โอ้ยมีตลาด ว่าสิไปนั่นบ่ ไปมองลานน้ำดีครับ <laughs> สวัสดีครับ เบิ่งลานน้ำแล้วเสื้อผ้าบ่ โอ้ยยานีหลามาแล้วอยู่เนี่ยยานีหลามายัง ก็ตาออกของมีของขายหลายอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยยานเขาไปพังพุ่นอยู่ ผมเขาไปเบิ่งก่อนครับพี่น้องเบิ่งก่อนว่าอีหลามายัง โอ้ยมาแล้วแท้เลย สิเอาของไปให้อีหลาก่อน มายัง
ยังครับผม
ยัง ว่าซื้อผลไม้ไปให้อยู่ ให้พ่อโจน้ำให้อีหลาน้ำ
ยังครับออกมาแล้วแต่ยังไม่ถึงครับ
อ๋อ ยังยังครับยังยังบ่ทันมายังบ่ทันมายังบ่ทันมาอีหลาเฮา มาเด้อครับพี่น้อง บ่ตกดอกมื้อนี้จังไดก็บ่ตกดอกเบิ่งบรรยากาศแล้วคือสิบ่ตกดอกครับพี่น้อง สิบ่ตกดอกมื้อนี้ โอ้รถสิถอย <laughs> หมูหาย จักไหลสดอยู่ใส่หมู มันไหลสดอยู่จักมันไหลสดอยู่ใส่
หายเลย
หายเลยมันยางไว้ใส่หมู
เจ
นี่ลาบ่ทันมาอยู่
เจสองวะ เจ วันครับ เจ วัน
สวัสดีครับ
เจนางโปรดิวเซอร์
เจนนะ
เจ โอ วัน Official
มีใครมาบ้างนะ
นี่เด้อครับพี่โจเจเจมาแล้วนะ เจ โอ วัน เจ โอ ทู มากันแล้ว
ตอนนี้เราเราเรา
เฮาบ่ได้เจน้ำดอก <laughs> เขาเจวันเจทีทูผมบ่ได้เจน้ำเลย <laughs> ผมบ่ได้เจน้ำเพื่อนหายอะ
รับบัตรอยู่ไส
บ้านผมอยู่ข้างเหนือข้างหลังเนี่ย
บอกไอ้รับรับบัตรหอยคออยู่ไส
อ๋อไม่รู้อันนี้ไม่รู้ครับผมไม่ได้เป็นเจ
อ๋อไม่ได้เจอ
<laughs> ยังไม่ทำมั้ง ผมไม่รู้หรอก <laughs> ครับ ก็ถามว่ารับบัตรอะไรแล้วผมเนี่ยผมบูได้ไปสมัครเจน้ำเขา <laughs> ผมอยู่แต่น้ำหอหอหักก็เลยบ่ได้ไปสมัครกับเขา กันมีเงินก็ได้ไปอยู่ผมมีเงินแล้วก็มันเพราะว่าอยู่กรุงเทพเนาะไปพุ่นนั้นผมมีเงินระยับไปนะ
อยู่ขอนแก่น
อันนี้เนี่ยมามาตอนนี้เลยดิ ปกติอยู่วง วงไหนวงหนึ่งหรือวงสอง
วงสอง
วงสองเนาะเออก็งงว่าเห็นเห็นอยู่ในวงสองนะแบบแบบ <laughs> ถ่ายเบิ่งบรรยากาศ น้องมากกันเดี๋ยว เข้ามาพอดีรถออกพอดีมองนั้นรถออกพอดีเลยได้เข้าไปจอดเลย สบายเลยว่ะ มีของน้ำกอมันน่ะคันก็บอกเขามาเนาะ มีของ เอฟซื้อผลไม้มาให้ ลูกสาว โอ้ยอยากไปถ่ายดิแต่บอกบอกกล้า <laughs> อ๋ออยากไปถ่ายคุณ <laughs> เกรงใจแฟนเขา <laughs> เกรงใจแฟนเขาอยากไปถ่าย <laughs> แต่มาคนเดียวนะนะว่าถ่ายอยู่ถ่ายให้กับเบิ่งอยู่ <laughs> แล้วก็ ว่าง่ายๆ เอฟ ซี สาวหน่อยก็ชอบเลย <laughs> เออพอนนท์นั่นแหละชอบถ่าย <laughs> เล่าเห็นวงหนึ่งเห็นอยู่พูน มองลำโพง ลำโพงขึ้นแล้ว เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเด้อครับพี่น้อง เด็กน้อยมาแล้ว อาลิกอาลิกอาลิก อาลิกมาแล้วเด็กน้อย ไอตัวเล็กมาแล้ว <laughs> ไอตัวเล็กมาแล้วไอตัวเล็ก อืม สวัสดีครับ น้องอาริสมานี่ครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีจ้าเลยสวัสดีจ้าเลยโอ้โห สวัสดีจ้า เจอน้องอาริสพอดีนะครับพี่น้องกำลังมาเด็กกำลังน่าฮัก โอ้ยขั้นเลยนะ ปืน นี่ก็ไอ้นั่นนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวต้องไปหาหมอบัตรแล้ว แอดมินแอดมินไหนต้องต้องต้องหาเออหา
ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งไปก่อนสักนิดนิดหน่อย นี่ก็น้องอลิศ เบิ่งน้องไปก่อนก็ได้ น้องแลนนี่นะ <laughs> แลนเร็วครับ <laughs> เด็กหน่อยแลนเร็วครับพี่น้อง กำลังกำลังดื้อกำลังซน กำลังหนาหัก นำกันหมดเลยทั้งดื้อทั้งซนทั้งหนาหัก เบิ่งตรงนั้นบ่ได้เรื่องดอกไม้ก่อนก็ได้พี่น้อง แม่ดอกไม้งามคือกัน <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีหลามากันครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอา ของไปให้อยู่ อีหลาหน่อย ผลไม้เอาไปให้อยู่ครับพี่น้อง ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งเวทีก่อน โอ้ยกำลังติดไฟครับพี่น้อง กำลังติดไฟ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก็เด้อครับพี่น้องไปเบิ่งก่อนว่าอีหล่ามายัง นี่ก็สวัสดีไอ้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ